สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันคะวันนี้
มาตัดปี
โอ้ ตัดปีใส่โซ่ปีเบิง
อุ้ยตัวนี้เอาอ้อกไหม
โอ ปีกล้วยสองอัน
มันกิ่งมันเนาะ อันนี้ออกเนาะ
แม่หน่อยทำอะไรอยู่คะ
ตัดกิ่ง
ตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง
ใช่
อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นแดง
ต้นแดง อ๋อ นี่ไงสีแดง
พอดีมันขึ้นไอ้นั่น มันขึ้นเป็นสองอัน ก็เลยเอาออกอันนึง
สีแดง
มันบังแดด
โอ้ว้าย ระวัง ระวัง
มันบังแดด มันบังแดด ต้นไม้มันเยอะ หน้าฝนมัน บังแดดกัน
มันงำเหมือนกัน
เออ มันงำกัน มันหลายโพด แล้วมาเอาปีด้วย ปีกล้วยเยอะ กล้วยออก
ปลูกกล้วยเนาะ
กล้วยออกลูกหลาย ก็เลยมาเอา
นี่แม่แบบงำกันแบบเหมือนนี่มั้งแถวนี้
โอ้ยมันเหมือด มันแดดบ่หอดได้ป่ะเนี่ย แดดมันไม่ถึง ต้นสักกระเบียดเห็นบ่
โอ้ย ปลูกใส่กันสามต้นพุ่นเว้ย
เออพุ่นนะจักต้นพะยุงยางหน้า
จักอยู่ไสต้องให้คุณตามาเอาหญ้าออก
เออมัน เออ
เว้ยระวังได้ไหม
อันนี้เอาออกอันนึงเนาะ
เอ้ย
อันนี้เอาออกอันนึง
ระวังมันเป็นแผลโอ้ย
มันขึ้นสอง เอาไว้อันนึง
เว้ยระวังมันโดน
มันขึ้นเยอะ
ต้นอื่น
มันไม่เห็นแดด
ต้นหยังที่มันเฟื่อยๆเลยแม่
ไหนอ่ะ
นี่เด้ยาวเฟื่อยนี่
โอ้ต้นพะยุง
อ๋อ ต้นพะยุง โอ้ย จะแม่นเพิ่นแผ่กิ่งก้านสาขา
มันอันนั้น มันงาม มันก็เลย
อันนี้ต้นหยังที่แม่ฮักนะ
ใส่
นั่นน่ะ
ไอ้แค่นาที่ลูก
อ๋อ
อันนี้ต้นกล้วย มันงามกัน มันงามน้ำกันเบิดตัวอย่าง ก็เลยต้องแต่งกิ่งมันออกเพราะว่าแดดมันบ่ฮอด แดดมันไม่ถึงมัน อ่ะ คุณนะกล้วยกับพวกกล้วย มันปลูกติดกันมากเกินไป
เอาหอนเลยบ่
เออ
เฮ้ยแม่ใหญ่สีชมพู
<laughs> บ่ได้กินลาบเนื้อเด้อเมียสีชมพู
<laughs> ออนซอนสีเสือเนาะ
คนเห็นไก่เอ๊ะ ลงถ้ำวันนี้ลงถ้ำ ถ้ำก็ลง
นี่ได้แม่ปีอันหนึ่ง โอ้ได้3อันพู้น
ฝากข้าวไปในเด้อไผอยากกินปีกล้วยเด้อ
<laughs> ส่งหลุด
มา
โอ้ยมันค่ำแล้วเนาะ ยุงก็หลายหลาย ป๊าดปี
คุณนะต้นนั้นทั้งไง
โอ้มันต้นใหญ่เนาะ ต้องท่าให้มันหล่นก่อน
มันอื้อกัน มันงำกัน แดดมันก็เลย แดดมันเข้าไม่ถึง
อืม
แดดมันเข้าไม่ถึง อ่ะ
ฟันไปฟันมาถึงยอดว่าซั้นล่ะเนาะ
บ้า
<laughs>
ดูอยู่ หมดหรือยังปี
นั่นไงแม่สองแฝดอะ
ไหนอะ
ต้นแฝดอะ
แปดที่เหรอ
เออ เอาไงกับน้อง
เออเอาไว้ก่อนลูกให้มันแข็งแรงกว่านี้ก่อน ถ้ามันโดดเดี่ยวมากเดี๋ยวกลัวมันอันนั้น
กลัวมันเหงา
เออกลัวมันกิ่งมันไม่แข็งแรงเผื่อลมมา
นี่จะให้ชมนะคะว่าหลังจากผ่านไปจะปีที่2แล้วเนาะ
เริ่มปีที่สองได้กี่เดือนอ่ะ
อ๋อเริ่มปีที่2แล้วเหรออ๋อเออใช่
ปีแรกมันก็ปีที่แล้วไง
อืมอ๋อ
ปีนี้มันเราปลูกพฤษภาใช่ไหม
อ่าฮะ
พฤษภามิถุนากรกฎา ปีหนึ่งกับ2 เดือน
อ๋อปีหนึ่งกับสองอ้าวก็ยังว่าปียังมาขึ้นปีที่สอง
เออ ปีหนึ่งกับ 2 เดือนเออปีที่สอง อีก4 เดือนอ่ะ
อันนี้หลังจากผ่านมาปีหนึ่ง กว่าๆก็
ประมาณนี้
จะประมาณนี้นะคะ
พอดีลงค่ำ
ก็เลยจะมึนๆหน่อย
เออลูกก็เรียนออนไลน์ไปโรงเรียนไม่ได้
ใช่โควิด situation นะคะ
เออส่วนแม่ก็ตัดผ้า
ระมัดระวัง
พอดี
ระมัดระวังกันด้วย
จ้ะ ร้านตัดผ้าแม่เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันนะคะ
มาตัดกับแม่ได้
จะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวทิ้งคอนแทคไว้ให้
เพราะว่าแม่ สนใจทักมาเลยนะคะเพราะว่าแม่ส่งอยู่ อันนี้พรุ่งนี้ก็จะส่งที่ไหนนะที่ ลูกสาวยายดมอ่ะที่อะไรนะ
หนองคาย
ไม่ใช่หนองคายลูก
อ้าวแกอยู่หนองคาย
สระบุรี
อ้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ส่งสระบุรี
แกเปลี่ยนมาอยู่สระบุรีเลย
ไม่ใช่สระบุรีตั้งแต่ตอนแรก
แต่แกเป็นคนหนองคายนะแม่
เออหนองคายอยู่แต่แกไปทำงานสระบุรีไงเป็นคุณครู
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ส่งให้แก ตะกร้าเราอยู่ไหนอ่ะไปเก็บผักบุ้ง ไปเก็บผักบุ้งข้างล่าง
โอเค พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ไหม เดี๋ยวจะต่อเรื่อยๆก่อน
มันกี่นาทีแล้วลูก
6 นาที
เดินไปเก็บผักบุ้งเอานี้วางไว้นี่ก่อน
โอเค
เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งก่อน ไปเก็บผักบุ้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อเพราะว่าตรงนั้นมันอันนั้นผลที่เรามองไปที่เราลูก
อืม
ต้นไม้มันบ่โดนแดด
อืม มันมืด
มันรอดบ่ทุกต้นไหม
หลอดโพดเนาะ
แล้วมัน
ความคาดหวังคือขนาดนี้ไหมคะ
ไม่ตอนแรกมันนึกว่ามัน จะรอดทุกต้นไง
<laughs> คนเบิ่งดีเนาะ
คุณยายฝีมือดี
นี่ ให้เครดิตพร้อม
สวัสดีคุณยาย เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้ง แถวนี้มันเริ่มห่างๆแล้ว แต่มันก็โตอยู่ แต่แถวนี้ต้นกล้วยเยอะ ต้นมะม่วงแม่นี่แต่ตัวผู้
ว่ามีหน่วยจักต้นเนาะ โอ้ ปีกล้วยอันที่4โอเค เก็บไปละ1อันที่5ฮัลโหล โอ้ย ไปกินดีพะโล ปีกล้วยนี่ก็ได้
ไอ้สิมาเอามุกเป็นมุกไก่กับมาเด้อ
เฮ้อเฮ้อ
อันนี้ออกไปละ
ที่จริงมี6อันเนาะ อีกอันหนึ่งมันยังไม่ สุด วิ อันที่6ป้าด นี่นี่นี่เห็นบ่คะ นี่ไง อันที่6
บึ้มเลย
ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้ หน้าดำเลย <laughs> ปรับแสงบ่ทัน อันที่6อ๋อ ได้กินปีกล้วย6อัน คือสิกินเบิด
เก็บ
ข้างท้ายสวนนะคะ ท้ายสวน เอา เก็บผักบุ้ง
ใครอยากได้ผักบุ้งมาเอาเด้อ หยอดอ่อนๆ ใครอยากได้ผักบุ้ง อ่อนๆเลย มาเก็บไปกินกับตำบักหุ่ง มันมืดหรือยังลูก เอางั้นแค่นี้ก่อน
โอเค มดขึ้นขาพอดี
เอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หัวหน้าแบบมืด <laughs> โอเค
มันมืด
บ๊ายบาย